มาลุ้นกันเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้บ่อันนี้เสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ว่านี่ได้ครึ่งคุตัวนี้พี่น้อง
<laughs> สิสดนะสิสดนะ เอา
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวเจี๊ยบสาวบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้สาวเจี๊ยบก็อยู่นาคือเก่า สิพาพี่น้องไป อ่ายามจิบยามลีคือเก่าพี่น้องอยู่ปลายนาคือเก่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้หันปลาลงแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มายามกันได้หลายแต่ว่าสาวเจี๊ยบหันบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปให้เบิ่งแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่หรือบ่ได้เนาะไปรับชมนำกันพี่น้อง ข้าวแถวนี้ก็ที่สาวเจี๊ยบเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็เก็บเกี่ยวไปแหน่ล่ะพี่น้องบ่ได้ใช้มือเกี่ยวเด้อใช้รถเกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวไปก็ได้ประมาณสองร้อยปลายสอบแล้วแต่ว่ายังบ่ทันหมดเนาะมันสุกยังบ่ทันทั่วกัน ภาพบรรยากาศยามแลงทุ่งไร่ทุ่งนาสาวเจี๊ยบพี่น้อง แดดกำลังดีเนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นข้าวที่เรายังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ สุกพอเกี่ยวแล้วแหละ เพราะว่าเราเกี่ยวไปนี่ก็ได้ประมาณสี่ห้ามื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็กำลังสุกเราเกี่ยวช่วงหั้นยังเขียวอยู่มันยังสุกบ่ทัน สุกบ่ทันแห้งหั้นนะ ก็เลยปะไว้ก่อน มาเบิ่งมื้อนี้ก็พอเกี่ยวแล้วเนาะ อีกมื้อสองมื้อเราก็สิเกี่ยวอีกแล้วล่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ มาลุ้นกันเนาะพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้บ่
องศา
ว้าว หลาย แต่ว่าบ่เท่ามื้อวานนี่
ไปยก ยกเบิ้งยกขึ้นเบิ้ง
นี่เนาะ
มันเข้าไปอยู่ใน ปลามันสิแล่นเข้าทางนี้ก่อน ทางปากดี แล่นมาแต่ป่าเขาเนาะ ปลาอยู่ในป่าเขาข้างใน แล่นเข้ามาทางนี้ เข้ามานี่ ทางนี้ ไปจุกอยู่บนเดียวกันอยู่ปลาย ปลาเขาข้างในเนาะ
เมื่อวานนี้นะบ่ได้ถ่ายเนาะเมื่อวานนี้เสียดายบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวานนี้ วานนี้ได้ครึ่งคุตัวนี้พี่น้อง ถ่ายดีๆ ปลาเข็ง
เดี๋ยวเพิ่งได้อยู่บ่อ๋อได้อยู่ประมาณครึ่งกิโล
ไปเบิ่งไซอีกสามบ่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้บ่ ลีเฮาจิบเฮาก็ได้อยู่แต่ว่ามันได้บ่หลายเนาะไปลุ้นอยู่ไซอีกว่าสิหลายบ่หรือบ่หลาย
ใส่เนาะใส่หน่อยเนาะ
ไซดอยมาเบิ่งกันว่าสิได้บ่พี่น้องเมื่อวานนี้หันถืกลีบ่หลาย ลีได้จักโลวานนี้
ได้อยู่ประมาณสามโล
ลีได้ประมาณสามโลเนาะวานนี้เนาะ
นี่ได้ครึ่งกิโล
มื้อนี้ได้ครึ่งกิโล
มีบ่มีใช่แต่นี่ปลาภูเขาเป็นไปได้จังได
ใส่หลังหันบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งไส้หลังนี่
ใช่ไงใช่ไง
ไส้ใหญ่
ความหวังของหมู่บ้าน
ส่วนหลายคันมายามยามแล้งคือบ่าววันละมายามแล้งหั้นสิถูกดีเนาะพี่น้องคือเมื่อวานนี้เราหิ้วเมือตั้งว่าครึ่งโคสีประมาณประมาณประมาณหกโมงเนาะอันนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงปลายปลามันยังลงบ่ทันคักเนาะ
ไม่พาพี่น้องเห็นอยู่ดอก
นี่ก็ได้อยู่หากว่ามันได้บ่หลาย
เฮ็ดปลาแห้งแต่ว่านี่
ปลาที่หาไปได้ก็
นี่พี่น้อง
สาวเจี๊ยบก็เอาไปเฮ็ดปลาแดกแหน่ แล้วก็เฮ็ดปลาแดดเดียวแหน่ เฮ็ดปลาแห้งแหน่เนาะ
พี่น้อง
แต่ว่าบ่มีเวลาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ก็ได้โลนึงรวมกัน ปลาเค็งแหน่ปลานี่
ปลาเข็งปลากระเดิดปลาคอ บ่อนเราเกี่ยวไปแล้วพี่น้องเพิ่นก็ เอางัวมาเลี้ยงเนาะ งัวสาวเจี๊ยบเองก็เอามาเลี้ยงอยู่นาคือกัน งัวสาวเจี๊ยบเองเลี้ยงไว้ฝั่งพู้นเนาะพี่น้อง สองตัว ปลาแล่นพี่น้อง ปลาเข็งเนาะแล่นอยู่แถวทางไซ
ใส่หลัง
อันนี้ก็อีกทางหนึ่งเนาะ ปลาปลาเข็งแล่นดีขนาดเลย อุดมสมบูรณ์แฮงเนาะ บ้านสาวเจี๊ยบ พู้น
เห็นบ่
อืม
ปลาเสียนเขาใส่เด้ นี่สิจับสิจับเด้อจับเบิ่งเด้อ นี่สิจับตัวนี้เด้อ
จับดิ ได้บ่แน่ มันแล่นอยู่หน้าไซพี่น้อง ปลาเข็ง ฝั่งไทยเอิ้นปลาหยัง
ปลาหมอ
ปลาหมอเนาะ ฝั่งไทยเอิ้นว่าปลาหมอ
ปลาลาวออกปลาเค็ง นี่นี่นี่ปลาเขา เบิ่งใส่เบิ่ง
แง่มันสิขี้ตมใส่กัน
เนี่ย นี่บ่ในใส่ปลา หนึ่ง ใส่บ่วะ ปลากำลังแล่นมาพี่
ใส่หางได้ใส่นี่ก็ได้
ใส่หัว นี่
ได้บ่
ปลาตัวหนึ่ง ปลามันกำลังแล่น ปลามันแล่นยามแลง
ปลาปลาเข็งบ่ทันเข้า
ปลามันกำลังแล่นเข้ามา มาเบิ่งแล่นได้
ยามคันว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยามแลงก็มันมืดเนาะ ถ่ายได้แต่ยามกลางวันจั่งซี้ปลามันก็ กำลังแล่น มันก็ถูกบ่หลาย
ปลามันเขายามกลางคืน
มีอยู่คลิปที่สาวเจี๊ยบถ่ายไว้เมื่อคืนนี้
ปลาคอตัวหนึ่ง เอาสิเอาสิ แต่ปลาคอตัวเดียวใส่ตัวนี้ ปลาหน่อยปลาคอหน่อย
ขอใส่กลางๆ กะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องสาวเจี๊ยบก็ขอฝากช่องสาวเจี๊ยบสาวบ้านนาช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแหน่เด้อ ฝาก support กันแหน่ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันเนาะ เพื่อให้ช่องสาวเจี๊ยบหันผ่านกฎไวๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อ บ๊ายบาย